สวัสดีครับพบกับช่องวุฒิชัย ชาแนล นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่าเฮ็ดออกขนาดก็เลยพากันมา สามคนนะครับ นะครับเสกสกุลคนบ้านัป่านะครับ
สวัสดีคร บ
นั่น ที่เขียวเปรี้ยวป่านะครับ
สวัสดีครับผม
นะครับจับกลุ่มกันมาสามพี่น้อง มาหาเฮ็ดเบิ่งนู้ว่ามันสีมานบ่ครับ แต่ก็ เบิ่งแล้วล่ะ นี่ครับ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่นี่บอนี่อ่านี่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  นี่ครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วนี่นี่เยอะแยะเยอะแยะนี่
เอาไฟออกนู้เอาไฟนู้ อืม
นี่
นี่ครับ
เห็ดปวกเห็ดปวก
หนึ่งแล้วหนึ่งแต้ม
นี่ แต้มที่สองตามมา
สองแต้ม นะครับ อืมครับ ยังดอกมันยังจุ่มๆอยู่เนาะภาษาบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
อืม ต้องค่อยๆปืดไปได้เหยียบไปที่บ่ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
พอตะมุตะมิ
อืม อ่ะ
โอ้ยาว ขายาว
แม่นแม่นแม่น
รุ่นนี้ขายาว
อืม
นี่นี่นี่
เห็นอีกละ บอก
นี่นี่ นี่
ค่อยๆไปไปเป็นหน้าไป แสดงว่ามีคนมาหาในนี้เนาะ
แม่นครับ
อืมเรามาหาน้ำดังเขา
มีคนมาแล้วจุดนี้
นะครับ
สงสัยว่าตอนเขามานี่สงสัยว่ามันยังบ่ออกพ้นดิน
อืม พวกผมมาหาน่าจะเป็นรอบสองแล้วครับ นี่ครับ
แต่ก็ยังพอได้เก็บอยู่
นี่ครับ บื้นเศร้าลงมาอีกรอบนึงเห็นเนาะ
แม่นครับ
เจ้ามาเด้อคอยไปเฮ็ดงานได้
เพราะมันสิออกมาเรื่อยๆครับ
ฮะ
โอ้ ดอกพอดีพอเหมาะพอเจาะ
แม่น
นี่
นี่ครับ
ชมครับ พอเหมาะพอเจาะ
อืม อืมครับ อืมได้การเลยครับ
หมานหมานหมาน โอ้ดอกนี้ ยิ่งสุดยอดเลยนี่
งามปะ
โอ้ย
ใส่ใส่
นี่
นี่ครับ
โอ้ตะมุตะมิ
ดอกจุ่มๆเลยครับนะครับ
นี่ นี่ครับนี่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 
โอ้ยลำ ลำอุ้ยเลย นี่ครับได้อีกแล้วหนึ่งดอกนี่ครับ
เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ
แสดงว่ามีคนมาเอานะครับ มันค่อนข้างที่จะออกห่าง
นี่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 อันนี้ก็กำลังขึ้นนี่อ้วนดีแท้
นี่นี่ครับกำลังขึ้นนะครับ
อ๋ออ้วนอ้วนแท้
รุดเลยนี่ครับอืม
อืม
เอาจิ้มนู้จิ้มให้พี่น้องคนเบิ่งนู้
ครับผมนี่ โอ้ยอ้วนแท้
ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง
นี่บ้านเฮาห้องเฮ็ดเฮ็ดหยังครับ
เห็ดปวกปวกตาบ
ปะตับจิกเดี๋ยววะเนาะ
ปวกจิกเนาะ
ครับปวกจิก
อืม
สิมีอีกอย่างหนึงกับปวกใหญ่
ปวกตาบอันนั้นนะครับ
แม่นครับ
บ้านผมทางย่อเขาเอิ้นปวกตาบเลยครับ และพวกพวกน้อยๆนะก็พวกไก่ไก่น้อย ส่วนมากมันจะอยู่น้ำโพนเนาะ
แม่นครับ ตามทางปวก
นี่นะครับอีสานบ้านเฮาก็ถึงงามมันกัน
โอ้เยอะแยะเลยนี่จุดนี้นี่ป๋า
นะครับ
ชมชมครับชม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปืดเอาไม้เนาะก่อน
นี่ นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชมครับชม
นี่นะใส่คนหากินมัน
นี่ เห็นไหมนี่จุดนี้ จะบานนิดหน่อยตัวนี้ เอาแล้วมันเริ่มแล้วนะ นี่สวยครับสวย จุดนี้สวยครับ
เอาจิ้มเลย สิกสกุล นี่ครับ
อืมค่อยๆครับ
อืมครับ
เพราะขามันยาว
ถ้ามันดึงมันจะไปฝืนมันเด้องัดงัดซะก่อน
ครับผม เพราะขามันยาว
ส่วนมากเรื่องนี้มันก็บ่เว้ากันเนาะแต่ว่าทางย่อผมนี่มัน เขาสิบ่ให้ใช้เสียมนะครับ เขาสิเอาไม้เหลานะ จักเขาถือเพราะมันเขาว่ามันสิบ่แพ้บ่พื้น
ครับ
ผมว่าคือเก่าหั่นล่ะมัน
โบราณเพิ่นเว้า
อืม มันก็ท้องถิ่นไผมันเนาะ
ครับผม
นี่คือการหาอยู่หากินครับ
อืมขายาว
ได้ยินว่ามันออกออกครับเหล่านี้เหล่านั้นเหล่า ก็เลยมา เขาเอิ้นว่ามาการเฮ็ด นะครับ นำทีมโดยเสกสกลคนบ้านป่า นี่ครับผู้นี้นะครับนี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบ
ส่วนมากครับ คลิปกับบ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดเนาะ
ครับผมไม่ค่อยมีเวลา
หรือว่ายังยังยังบ่บ่ถึงเงิน ยังบ่ถึงเงินฤดูบ่
ยังไม่ถึงฤดูกาลมะเขือเทศครับ
อืมถนัดไปทางปลูกผัก แล้วปลูก เขียวต้นมะเขือเทศ
โอ้ป๋าจุดนี้ก็มี เยอะแยะนี่ บ่ได้อยู่ได้นี่ มาเบิ่งเด้อนี่
เดี๋ยวครับ
มาได้กับพี่น้อง มาเก็บนำกันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ดอกเริ่มบานแล้วนี่ จุดนี้
มื้ออื่นแสดงว่ามื้ออื่นนี่
บานเต็มที่แล้วครับ
เอาให้ที่เขียวนะ
นี่
นี่ครับ
ชมครับชม ชมครับ นี่ มันจะโผล่พ้นขึ้นมาแล้ว นี่
อืม โอ้เพิ่นนี่เพิ่นเก็บบ่เบิด นี่ครับมาเบิ่งครับ งัดขึ้นแล้วก็ หากมันก็สิพ้นครับ
ดึงดึงเบิ้งก่อน
แล้วก็ดึงครับดึงครับมันแน่นหลายก็บ่เอา ต้องงัดอีก
เราไม่ขึ้นกัน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ดึงเลย นี่ครับ
นี่
นี่แจ๋ว ตัวนี้ตัวนี้มัน ตัวนี้นี่นี่
โอ้มีเยอะนี่ปะ นี่ข้างบนนี่
มาแล้วครับ พอได้กินอยู่ มันต้องไปตามฮีตามข้องตามเหล่าตามอันนั้น คนเขาเว้าเนาะ
ครับ
คนเขาซื่อกัน นั่งคุยกันอย่าให้มันได้อยู่เว้า พื้นบ้านพื้นเมือง เว้าเรื่องหาอยู่หากินมันก็ได้ไปแบบนี้ล่ะ
หาเห็ดดีค่ะ
อืม บ่งนั่นมี เขาตึกป่าได้แท้เขาหาเฮ็ดได้แท้
โอ้ทางนี้ก็มีป้าป้านี่โอ้สุดยอดเลยนี่ครับ
หาขยับไป
เจออีกแล้ว
โอ้อย่าอย่าลืมอันตะกร้าได้ครับเอ้ย ตะกร้าอยู่บุญ
โอ้แถวนี้เยอะแยะอยู่ได้นี่นี่นี่ โอ้แถวนี้เยอะนี่ หลายอยู่ได้ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อคันที่นั่นกะ
ค่อยไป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 ยันเหยียบ
นี่
ยันเหยียบดอกจูมมันนะนะ
เฮ้ยดอกจูมใหญ่ๆนี่ เอาโชว์พี่น้องเพิ่นเบิ่งหนู โอ้ครับ
อืม เดี๋ยวหาซะก่อนหาซะก่อน
นี่ เยอะแยะ ดอกจูมๆ
นี่ครับดอกจูมมันนะครับนี่ มันแรง <coughs> งามมันจุ่มๆกันแบบนี้นี่ครับ กะ
นี่ จูมใหญ่เลยนี่ นี่ ชมครับชมพี่น้อง
เดี๋ยวกันเด้อผมสิเปิดอันนี้ลงเบิ่ง เริ่มครับ ดอกนี้ก็เริ่มบานแล้วครับ ครับ
เอาแบบใจเย็นๆได้ครับ
เย็นเย็น
มันสิ ใจฮ้อนหลายมันสิ มุ่นเบิด
มาเบิ่ง ตัวนี้ นี่นี่
โอ้นี่มันติด ติดแล้วนี่ ไม่
ลืมนะ
ไม่สิเต็ง โอ้สวยงามครับสวยงาม นี่
นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆเลยครับกำลังอยู่ปุ้ยอยู่ คอมเมนต์นั่นเปรียบใส่คนกับผู้สาวสิบสี่สิบห้าคนนะครับ
บ่แม่นบ่แม่นสาวเท่าโอ้
แม่น
ยังติดแน่น
ได้
โอเคครับ นี่ โอ้ยงามแท้
โอ้ดูครับ อาหารเพิ่นอุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ซึ่งนี่
งาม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 
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆเคลียร์ไป เดี๋ยวก็เห็นเอง ได้หลายแล้วบ่
นี่ครับ มาเพิ่งมาเมื่อกี้นี่นะครับ
โอ้ทางนี้ก็เจออีกแล้วได้นี่ ดอกบานดอนนี่ นี่ครับ
โอ้ มันจะตัดตีนแล้วมัน หาไม้ลาย
นี่
นี่
บานจักหน่อยเนาะตัวนี้
บานจักหน่อยพอดีแก
มันสิออกมาเป็นแถวนะนี่แหละ
นี่ก็ สำหรับ นี่ โพนแรกเนาะ
ครับ
ก็ประสบผลสำเร็จอยู่ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งว่า โพนต่อไปสีนั้นยังบ่อ้อมนะครับยังได้เศษหนึ่งส่วนสี่ของโพน เดี๋ยวถ้าเบิ่งยังไงก็ ที่ชมเข้ามา ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เห็นแล้วครับ
นี่ครับเห็นบ่ครับยังเห็นอยู่เลยครับ
ยังพอมีได้เก็บ
ยังเศษหนึ่งส่วนสี่ของโพนนะครับ
นี่
สวัสดีครับ